ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ รายละเอียดอัปเดต patch นะครับผมของ Summoners War อัปเดต patch เจ็ดจุดสองจุดสี่ หรือว่า patch สำคัญในการฉลองครบรอบ เก้า ปีของ Summoners War นะครับ มีสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าทำให้ผมแบบแปลกใจว้าวมากเลยนะครับ นั่นก็คือฟีเจอร์หนึ่งที่ออกมาชื่อว่า World Arena Support Monster Feature Trial นะ อันนี้ก็คือมันเป็นฟีเจอร์โดยสรุปสั้นๆนะครับ คือเราสามารถที่จะตอนเปิดมาแต่ละ Season เนี่ยเขาจะมี monster มาให้เราเนี่ย สิบสอง ตัวนะครับ คือเราสามารถเลือก monster หนึ่งในนั้นออกมาแล้วก็มาร่วมทีมกับเราแล้วเราก็ใช้ monster ตัวนั้นน่ะในการต่อสู้ได้นะ ซึ่งอันเนี้ยต้องเน้นก่อนว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็น Support Monster Feature Trial นะ อันนี้สามารถเอาไปเล่นใน World Arena แบบ Ranking Contest อะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ แต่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 อ่าพวกสกง skill จะอัพเต็มให้นะครับ แต่ว่า monster ที่มาเนี่ยมันจะมาพร้อมกับตัว skill ที่เต็ม แล้วก็มีพวก rune อะไรต่างๆเนี่ยแปะมาให้เลยเนี่ยครับเขาจะย้ำไว้เลยนะว่าเนี่ยก็จะมี rune แปะมาให้ แล้วก็มี artifact แปะมาให้ด้วย ซึ่งมันไม่สามารถถอดออกมาได้ หรือทำอะไรกับมันได้นะครับ ก็ก็จะเอามาให้เป็นลักษณะของการแบบเอามาทดลองล่อซื้อไม่ใช่ เอามาให้ลองใช้กันดูนะครับ เข้าใจพวกแบบประสบการณ์ในการเล่นตัวนี้อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะก็จะมีพวก rune พวกอะไรมาให้ ซึ่งตอนนี้ยังถอดยังเปลี่ยนไม่ได้นะ แต่จริงผมก็แอบแอบแอบหวังไว้นะในอนาคตอย่างเงี้ย คือเอาตัวตัวนี้มาแล้วเราก็แบบเอ้ยเอา rune เอาเอาเอาอะไรมาใส่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เข้าใจว่าขั้นตอนในการพัฒนาตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้สิ่งที่เรียกว่าตัวประสบการณ์การเล่นกับผู้เล่นด้วยนะครับ จากผู้เล่นเนี่ยพออ่ามันก็จะมีการเติบโตที่ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าเริ่มต้นมาได้ดีละนะครับ เอาละครับเขาบอกเขาบอกว่าใน Season ยี่สิบห้าเนี่ยจะมีจะมี monster ตาม list นี้เลยนะครับ ก็ตามในรูปนี้เลยนะนะครับ มันแน่ๆนะ มีจูโน่ มีอ่ามีเจ้าตัวริวไฟด้วยนะครับผม ก็รับรองว่ามันแน่ๆนะ คือแบบว่ามีมีครบหมดเลยนะ โอเมียวจีน้ำอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวลองเราต้องมาลองดูกันว่า rune ที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม อ่า นี่ครับก็เป็นฟีเจอร์ที่สำคัญนะ นี่วิธีการใช้ Support Monster ทำยังไงเขาก็บอกนะครับ เนี่ยมันก็จะมีไอ้ปุ่มเบอร์หนึ่งนะครับ Support Monster กดติ๊กแล้วก็เลือกเอานะครับ เลือกได้เลือกได้แค่ตัวเดียวนะครับ เลือกได้แค่ตัวเดียวนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะถูกเอามาใช้ในมุมล่างซ้ายสุดนะของการ pick นะครับผม อ่าโอเค อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่น่าน่าสนใจอันดับแรก และนอกจากนี้นะนี่นะครับผมก็จะมี Scroll Anniversary Special นะครับ ก็ในวิดีโอก่อนหน้านี้เราพูดถึงตัวกิจกรรมที่จะจัดกันก่อนหน้านี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละตัว scroll ฉลองครบรอบ เก้า ปีนะ เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนั่นก็คืออ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสรุปทั้งทั้งสาม scroll ที่มีเลยละกัน scroll Nine Year Transcendence Scroll นะครับ ก็เป็น scroll ที่แบบพอ summon ออกมาแล้วเนี่ยอ่าก็จะมี NAT ไฟทั้งหมด เก้า ตัวนะครับอ่าที่อยู่ในธาตุไฟน้ำลมนะครับออกมาเราสามารถเลือกหนึ่งในนั้นได้นะครับอ่ะก็ถ้าซื้อมาอันนี้คือได้ ห้า ดาวแน่ๆ ก็เลือกหนึ่งในเก้านะครับปีที่แล้วคือเลือกหนึ่งใน แปด ใช่ไหมรอบนี้เลือกเลือกหนึ่งในเก้านะครับก็ Nine Year Legendary Scroll นะครับอันนี้ก็เป็นแบบสี่ถ้า สี่ถึงห้า ดาวมาก็จะมีอ่าส สาม ออกมา สามธาตุนะครับ เป็นไฟน้ำลมนะ แล้วก็เราสามารถเลือกได้นะครับ ถ้าถ้าถ้าผ่านนะ ถ้าโชคดีว่าผ่านเป็น ห้า ดาวก็จะได้ สามธาตุเช่นกันนะครับ ก็เลือกได้เลย หนึ่ง ใน สาม นะครับ ก็ส่วนอันที่เป็นเก้าอ่า nine year special scroll อันนี้ก็คือในกิจกรรมเนี่ยเราสามารถ สะสมได้หลายใบเลยทีเดียวนะครับ ก็ก็จะมีทั้งแบบว่าตัวที่สะสมอ่า nine year coin ใช่ไหมในกิจกรรมที่เราจะเข้ามาจะทำให้เราเนี่ยได้สามารถซื้ออันเนี้ยได้ถึงหนึ่ง หนึ่งร้อยใบเลยนะครับ ก็คุณคุณคุณสมบัติเหมือนอ่าก็คือถ้ามีฟ้าผ่าเกิดขึ้นใช่ไหมก็จะเลือกได้ได้สามธาตุนะครับอ่าหนึ่งในสามธาตุนั้นนะนี่แหละครับอ่าอันต่อไปนะเนี่ยมันก็จะมีตัว nine อ่า nine anniversary special gift นะครับอ่าก็สามารถซื้อได้อันเดียวนะ ก็เป็นอ่า special scroll ห้าใบ energy สามร้อย crystal นะครับ สิ่งสำคัญของการฉลองครบรอบ เก้า ปีมีมากกว่านั้นนั่นก็คือนี่ครับ World Arena Building Skin นะนี่ครับผมมันก็จะมีแบบพวกพื้นหลังนะครับแบบแบบพิเศษฉลองครบรอบ เก้า ปี อาคาร Arena นะครับแล้วก็มีสิ่งก่อสร้างมากมายนะครับเนี่ยเขาบอกว่ามันมี decoration building นะพวกอาคารประดับเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมาอีก สิบสี่ อันเลยนะครับมีเยอะมากนะเนี่ยมีเราสามารถเอาไอ้เจ้าตัวอ่าอันนี้ลักลักลักษณะจะเหมือนกับแบบพวกเสาอ่าประตูยุโรปโบราณอะไรอย่างเงี้ยนะก็สวยดีนะครับก็สวยดีอ่าเป็นอ่าข้อมูลของ building นะครับ อ่ามี inbox เพิ่มขึ้นมานะครับ nine year inbox นะอันนี้ก็จะเหมือนกับของปีที่แล้วก็เป็นแบบว่าได้รับกิจกรรมของจากกิจกรรม เก้า ปีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอาไปเล่นได้ แล้วก็นี่เป็นฟีเจอร์ support monster นะครับซึ่งอ่าก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีนะนะครับก็ ไม่แน่ใจว่าแสงมืดเนี่ยเขาเขาอาจจะไม่เอา ห้า ดาวมาใส่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เข้าใจว่าก็ต้องเป็นเรื่องของอประสบการณ์ผู้เล่นกับการเติบโตของฟีเจอร์ที่เรามาดูกันต่อนะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัว Support Monster นะครับก็เพื่อนๆที่มี Monster ยังไม่มากก็อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง หรือว่าตัว meta สำคัญนะครับที่ยังอยากได้ใส่ ไอ ดี อะไรเงี้ยแบบบางทีแบบทีมเราอาจจะขาดแค่ตัว สอง ตัวอะไรเงี้ยเราสามารถใช้ฟีเจอร์เนี้ยในการเติมทีมเราให้เต็มได้นะครับก็มาแน่ๆสำหรับ World Arena Season ยี่สิบห้า นะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเล่น RTA อย่างสนุกในซีซั่นต่อๆไป แล้วก็เตรียมเฉลิมฉลองกับ Summoners War ครบรอบ เก้า ปีนะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมนะ เติมถูกเติมไวเติมกับ Powerpay นะ Powerful Payment นะ มีแพ็คใหม่เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ ก็บริการรวดเร็วว่องไวนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย